เมื่อคืนนี้เขาเตะรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะแอดครับ หรือคาราบาวครับกันไป 3 คู่นะครับ ไม่มีอะไรพลิกล็อกนิวคาสเซิลก็เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับ3-1 เข้ามารอในรอบตัดเชือกเช่นเดียวกับ พลพรรคไอ้ปืนโต อาร์เซนอลนะครับ เฉือนเอาชนะคู่แข่งอย่างคริสตัลพาเลซเนี่ย3-2 กาเบรียลเชซุสครับทำแฮตทริกเลยแล้วก็มีอยู่ประตูหนึ่งนะครับล้ำหน้าถ้าดูจากภาพช้าเราจะเห็นว่าล้ำหน้าแต่ก็โชคดีไปเพราะว่าในรอบ8ทีมสุดท้ายของน้าแอดครับเนี่ยยังไม่มีการนำ VAR มาใช้ทั้งนิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลนะครับก็เข้าไปนั่งรอในรอบตัดเชือกเช่นเดียวกับคู่ดึกเมื่อคืนนี้นะแต่เตะกันตอนตี 3พวกพี่ๆก็ ไม่ทำให้กองเชียร์ผิดหวังนะครับ บุกไปเชือดนิ่มๆ <laughs> ทีมนักบุญเซาแธมป์ตันนะฮะทีมในเครือ สาขา2นะดูแบบอาจจะดูเฉียดฉิวแต่ผมดูแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะเอาชนะไปบุกไปเอาชนะได้ด้วยสกอร์2-1ดาวินนูนเยสนะครับทำประตูได้ในเกมนี้เป็นประตูที่4ของกองหน้าชาวอุรุกวัยผู้นี้ในฤดูกาลปัจจุบันนะครับก่อนยิงเนี่ยถูกกองเชียร์เจ้าถิ่นนะฮะเขาล้อเลียนเขาร้องเพลงเขาบอกมึงอ่ะมันก็แค่ shit แอนดี้แคโรโอ้โหดูมันหยามเหยียดกันนะก็ประมาณว่ามึงอ่ะมันกากของแอนดี้แคโร พอน้องนุ่นได้ยินนะฮะ การ เย้ยหยันกันแบบนี้ก็เลย ซัดประตูขึ้นนำให้กับ หงแดงแล้วก็ทำแบบทำมือเงี้ยเนี่ยเอามา ร้องอีกร้องอีกแล้วก็เอามือมาจุจุใส่ปากเป็นประมาณว่าแบบเป็นไงล่ะ เงียบไปเลย อุดปากไปเลย เท่ากับว่านะครับ รอบตัดเชือกนะแอดครับฤดูกาลนี้ มีแต่ทีมใหญ่ๆ ล้วนๆเพียวๆเลย อาร์เซนอล นิวคาสเซิลยูไนเต็ดลิเวอร์พูลคืนนี้รออีกหนึ่งทีมซึ่งไม่ว่าใครจะเข้าไปนะครับอีกหนึ่งทีมเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่และเดี๋ยวจะมีการจับสลากประกบคู่กันหลังเกมนะครับคืนนี้ตี 3ตามเวลาประเทศไทย ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเล่นในบ้านเจอกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมที่เพิ่งฉาบเมืองแมนเชสเตอร์ให้เป็นสีแดง <laughs> ล่าสุดรู้ยัง เอายังไม่รู้กันเหรอ ไคลวอลเกอร์ ฟื้นแล้วนะครับโอ้โหถือว่าเป็นข่าวดีเลย ไคลวอลเกอร์ กองหลังทีมชาติอังกฤษของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ตอนนี้ได้สติแล้วนะครับคือเกมล่าสุดเห็นไหมฮะที่เอติฮัดสเตเดียมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ เอาหัวไปเถือกไถกับ รัสมุสฮอยลุน หัวหอกของปีศาจแดงนะเถือกไถกันเนี่ยเถือกไถกันเบาๆไม่มีการ headbutt ไม่มีการเอาหัวมาโขกอยู่ดีๆฮะไอ้ไคลวอลเกอร์อยู่ดีๆมันเป็นลมล่วงล้มลงไปหงายท้องตึงวูบลงไปเลยไอ้เหี้ยผมดูอยู่ก็ตกใจบอกไอ้เหี้ย ปั๊มหัวใจเลยมึงรีบปั๊มหัวใจด่วนเลยมันต้องเป็นอะไรสักอย่าง ล่าสุดครับ ฟื้นแล้วนะฟื้นแล้วแล้วก็ได้สติแล้วเพื่อนนะเพื่อนร่วมทีมแมนซิตี้เนี่ย ไปเยี่ยมนะไปเยี่ยมกันที่โรงพยาบาลเรียบร้อยก็โอเคพอผมเห็นข่าวนี้แล้วก็ โล่งตูดไม่ใช่โล่งอกนะฮะก็ขอให้ไคลวอลเกอร์นะครับหายไวๆแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางทีมแพทย์ทางคุณหมอเนี่ย สืบทราบสาเหตุหรือยังว่าแกเป็นโรคอะไรแกเป็นมันเกิดอะไรเกิดขึ้นเนี่ยอยู่ดีๆ เอาหัวไปเถือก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 อยู่กับคู่แข่งแล้วก็ร่วงลงไปเลยแล้วก็เรียกว่าเสียการทรงตัวและหัวใจวูบลงไปเลยโอ้โหนะแต่ก็โอเค ล่าสุดบอกปลอดภัยแล้วพ้นขีดอันตรายแล้วผมก็สบายใจ <laughs> โอ้เฮียลืมไปวันนี้แมนยูแข่งไอ้สัตว์เดี๋ยวของเข้าตัวไอ้เฮีย นะ พลพรรคปีศาจแดงวันนี้ต้องบุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนะครับ แล้วก็สเปอร์ก็หมายมั่นปั้นมือกับ รายการนี้อยู่เหมือนกันเพราะว่า พวกเขาเนี่ย ห่างเหินจากความสำเร็จระดับแชมป์โอ้โห ถ้าจำไม่ผิดแชมป์ครั้งล่าสุดที่จับต้องได้ ก็คือโทรฟี่ลีกคัพนี่แหละน่าจะปี 2008 นู่นเลยนะฮะลองนับดูด้วยกัน นะลองนับดูว่า 2008 ถึง 2024 มันกี่ปีแล้วเนี่ยโอ้โหยี่เท่าไหร่16 ปีใช่ไหม16 ปี ก็นานพอสมควรเพราะฉะนั้นนะครับแม้ว่าสเปอร์จะมีเกมหนักรออยู่ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ในศึกพรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลที่บ้านตัวเองนะครับแต่เกมเนี้ยผมมองว่าสเปอร์เขาจัดเต็มก่อนแน่นอนแล้วก็รอบก่อนหน้านี้ นะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายเขาเพิ่งเคลียร์แมนซิตี้ตกรอบมาหมาดๆและนั่นคือปฐมบท แห่งความหายนะของทีมเรือใบสีฟ้านะครับตั้งแต่แพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์ 2-1 ในแอดคัพเนี่ยหลังจากนั้นแมนซิตี้ชนะอีกแค่เกมเดียวเท่านั้น แล้วแพ้ไปถึง8นัดโอ้โห ไม่น่าเชื่อเหมือนกันส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนครับ รูเบน อโมริมมาทำงานฤดูกาลแรกปากเนี่ยอาจจะอ่อนน้อมถ่อมตนบอกอุ้ย ยังห่างไกลกับคำว่าเป็นแชมป์แต่ตอนนี้มันเดินทางมาถึงรอบ8ทีมสุดท้ายแล้วมันมีโอกาสก็ต้องเอาไว้ก่อนเพราะฉะนั้นผมมองว่าทั้ง2ทีมโอเคอาจจะจัดชุดผสมอาจจะไม่ถึงกับเต็มอัตราศึก 100% นะครับแต่ เอาจริงแน่นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คงต้อง rotation นะฮะเพราะว่า ตั้งแต่รูเบน อโมริมเข้ามาคุมทีมเนี่ยยังไม่เคยจัด11ตัวผู้เล่นซ้ำกันเลยยังไงก็ต้อง rotation ทุกนัดแต่ตอนนี้มันเริ่มเห็นภาพลางๆนะครับว่าทีมที่เหมาะสมทีมที่ลงตัวทีมที่ดีที่สุดเนี่ยมันเริ่มเห็นภาพลางๆนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ ก็ต้องมาดูครับว่ารูเบน อโมริมจะจัดตัวจะลองทีมจะยังไงอีกผมว่าน่าจะลองอีกสัก 2-3 ตำแหน่งนะครับอาจจะเอาคนนั้นไปเล่นตำแหน่งนี้คนนี้ไปเล่นตำแหน่งนั้นอะไรแบบเนี้ยรัสมุส ฮอยลุนอาจจะได้พักนะแต่นายทวารดูแล้วก็คงต้องเป็นโอนาน่าเหมือนเดิมหลัง3นะครับจริงๆหลัง3อ่ะผมอ่ะอยากให้แบบ ให้มันหาตัวที่เหมาะสมกับตำแหน่งที่สุด3คนแล้วเล่นไปตลอดเลยเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งสำคัญมันเป็นตำแหน่งที่ต้องอาศัยความ เข้าขารู้ใจต้องประสานงานการสอดรับกันนะครับสอดซ้อนกันคนเข้าคนลองอะไรแบบเนี้ยนะครับเกมนี้ เลนี่โยโรมีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับเช่นเดียวกับแฮร์รี่แม็กไกวร์อาจจะได้ลงเล่นต่อเนื่องนะแล้วก็อาจจะพัก ลิซันโดมาติเนสขยับเอา มาไตเดอริกนะครับหรือไม่ก็อาจจะใช้วิกตอร์ลินเดเลิฟเลยลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับก็ต้องรอดูคือมันเดายากต้องบอกแบบนี้นะครับวิงแบ็กสองข้าง นะนุสแซมัสลาวีอาจจะได้ลงเล่นข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็อาจจะเป็น <laughs> เดียโกดาโลเจ้าเก่าหรือไม่นะฮะมัสลาวีอาจจะได้เล่นทางซ้ายและทางขวาขยับเอาอามัดเดียโลลงมาหรือก็อาจเป็นได้อีกเช่นกัน ที่จะให้ อันโตนี่เดอะมอนสเตอร์นะครับตอนหลังเนี่ย ผมดูเขามุ่งมั่นตั้งใจ และดูหน้าแบบกูเอานะกูสู้นะกูลง นะครับกูอยากลงไม่เหมือนไอ้แรดฟอร์ดนะต้องชื่นชมนะฮะอันโตนี่โดนถากถางล้อเลียนโดนหัวเราะเยาะเอาไปทำเป็นตัวตลก สุดท้ายเนี่ย2นัดล่าสุดลงมาเป็นตัวสำรองฟอร์มการเล่นถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งวิงแบ็กอาจจะได้เล่นเป็นวิงแบ็กขวาทางซ้ายอาจจะเป็นมัสลาวีดาโลเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไปลงสุดสัปดาห์นะไม่เป็นไรนะขยับขึ้นไปตรงกลางคู่กลางก็อูกาเต้อาจจะได้พักนะอาจจะเป็นกาเซมิโร่กับคอปปี้เมนูนะครับบรูโน่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเช่นเดียวกับอามัดดิยาโลหน้าเป้าก็เปลี่ยนเป็น อาจารย์ดูโจชัวเซิร์กซี่อะไรแบบนี้ ส่วน คลับไก่นะครับวันไหนเล่นดีก็จะแปลงร่างเป็น พญาโต้ง ผมดูประวัติการจัดตัวในรอบที่ผ่านมาของน้าแอนช์นะครับ ก็จัดแบบผสมผสานนะครับไม่ถึงขนาดกับเอาตัวสำรองลงเอาเยาวชนลงก็พูดง่ายๆว่าจัดไปตามจังหวะตามสถานการณ์เพราะฉะนั้น ผมมองว่าเขาก็จัดตัวที่น่าจะจัดตัวที่ดีที่สุดลงเนี่ยเป็นหลักเจมส์แมดิสันลงเล่นปาปซานะครับเบรนนันจอห์นสันเดยันคูลูเซฟสกี้นะครับโดมินิกโซลันกี้ ซงฮึนมินกองหลังก็มี ใครตอนนี้มีดรากูชินนะครับมีอูโดกีมีเปโดปลอโลนะก็พูดง่ายๆว่าเท่าที่มีอยู่เพราะฉะนั้นเกมนี้เตะตี 3ตามเวลาประเทศไทยก็น่าจะมีอัตราความสนุกสนานนะครับติดตามชมได้ทางไทยรัฐทีวีนะก็ <laughs> ช่วงนี้ คู่นี้ไม่ใช่ช่วงนี้คู่นี้ช่วงหลังเจอกัน จากก่อนหน้านี้นะสเปอร์นี่ขนมกรุบของ ปีศาจแดงเลยนะครับเมื่อก่อนนี้เด็กผีบอกโอ้ยไก่ทำอะไรก็อร่อยนะจะเอาไปทำข้าวมันไก่จะเอาไปทอดจะเอาไปย่างนะจะเอาไปต้ม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ตอนหลังเนี่ย ไก่ฝืดคอนะครับแมนยูไม่ชนะท็อตแนมฮอสเปอร์มา4เกมติดต่อกันเมื่อก่อนเนี่ยเจอกันที่ไหนนะฮะเมื่อไหร่ แมนยูมักจะเป็นผู้ชนะโดนนำไปก่อนก็แซงนำได้แต่ช่วงหลังๆเนี่ย ชักเริ่มฝืดคอลงเรื่อยๆนะฮะฝืดคอขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่ลงเรื่อยๆนะครับกินยาก ฤดูกาลนี้เจอกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดโอ้โหตูดบานเลยสัตว์ นะสเปอร์บุกมาขยี้ปีศาจแดงถึงถิ่นเลย3-0ฤดูกาลที่แล้วเจอกัน2นัดแมนยูก็ชนะไม่ได้นะครับชนะครั้งล่าสุดนู่นเลย นะนู่นเลยสมัยที่นะลูกอมโอเล่กุนาโซชายังอยู่อ่ะคิดเอาเพราะฉะนั้น ไปเล่น ที่บ้านของ คลับไก่ แมนยูก็ยังอยู่ในช่วงทดลองทีมนะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้และที่สำคัญเนี่ย ทั้งสองทีมเนี่ยแม่งเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ทั้งคู่แม่งเป็นพวกแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวผีเข้าเดี๋ยวผีออกเพราะฉะนั้นแม่งเป็นเกมที่เดาผลเนี่ยโคตรยากเลยแต่ก็ แหมเห็นละเห็นคู่แข่งที่ เข้าไปรอในรอบตัดเชือกแล้วนะฮะ เขาแสยะยิ้มเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกพี่พรี ดูเหมือนใครแม่งไปทะลึ่งบอกอยากเจอพวกพี่พรี นะใครที่หลังจากชนะแมนซิตี้แล้วบอกโอ้อยากเจอจ่าฝูงไอสัตว์ตบปากตัวเองเลยเขารออยู่เนี่ยแล้วเดี๋ยวเจอกันจริงๆนี่เหี้ยเลยนะ เพราะฉะนั้นแมนยูชิงตกรอบไปก่อนดีกว่า <laughs> นะให้สเปอร์เข้าไปนะถ้วยนี้เราไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายสเปอร์เขาหวังมากกว่าเขาไม่ได้แชมป์มานานให้สเปอร์เขาเข้าไปเถอะแล้วก็ที่สำคัญนะครับ วันอาทิตย์นี้ วันอาทิตย์ที่22ธันวาคมไปเจอผมนะฮะกับน้าแมวรวมถึงแก๊งสาวๆสกอยเซอร์โอ้โหสุดซีดอุยเลยทีเดียวนะผมเนี่ยเป็นตัวแทนเด็กผีน้าแมวเป็นตัวแทนของ คลับไก่แล้วก็สาวๆสกอยเซอร์นะฮะเขาก็มาในนามของเดอะคอป กองเชียร์ของหงแดงผู้หังการ วันอาทิตย์นี้นะฮะมีศึกสำคัญคู่เอกคือสเปอร์กับลิเวอร์พูลคู่รองนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับบอร์นมัธเตะกันตั้งแต่ 3 ทุ่มเพราะฉะนั้นไปเจอกันครับที่ร้านเดอะพิลล่าสนะครับอยู่ตรงใต้สถานีรถไฟฟ้า รัชโยธินอยู่ฝั่งตรงข้ามเมเจอร์รัชโยธินไปง่ายๆนะครับไปเจอกันไปกันเยอะๆมันเชียร์บอลสนุกผมแปะลิงก์เอาไว้ให้มี QR code ไว้ให้สแกน QR code ได้เลยค่าเข้าค่าบัตรโคตรถูกแถมได้ drink ด้วยแค่205 มิบเท่านั้นแล้วไปเจอกันวันอาทิตย์นี้นะครับที่ The Pillars ครับ <laughs>